สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับคลิปรีวิวรถอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถ Famous นะครับ ก็เป็น Ferrari ที่สวยคันหนึ่งเลย โอเคครับ วันนี้ก็เราจะดูเซตแต่งกันนะครับ ผมจะเริ่มด้วยที่เปิดประทุนนะครับ โอเค เปิดกระจกได้ด้วยนะครับ เปิดปิดกระจกได้ด้วย นี่ โอเค ต่อไปก็จะเป็นประตูสคิสเซอร์นะฮะ แล้วก็จะเป็นประตูแบบ Butterfly นะครับ โอเค ส่วนราคาของเปิดประทุนก็จะอยู่ที่เท่านี้เลยครับ โอเคนะ ไปมาเริ่มที่เซตแรกเลยครับ เซตแรก เซต Hershey นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมใส่ล้อด้วยนะ โอเค ก็สวยเลยนะครับ โอเค ส่วนราคาก็มาดูเลยฮะ ราคาชิ้นที่เหมือนกันก็คือจะราคาเท่ากันนะฮะ โอเค เนี่ยฮะ ไม่เชื่อดูได้ ก็อันนี้นะฮะ โอเค ต่อไปเซต อ่า โอเค เซตนี้เป็นเซตที่สวยเลยนะฮะ เริ่มเลยครับ อ่า เซตนี้นะ โอเค สำหรับราคานะครับ ก็จะราคาเท่ากันเลยนะ นี่นะฮะ หมายถึงราคาเท่ากันกับในเซตนะฮะ โอเค ต่อไปฮะ เซตต่อไป นี่ไฟไฟท้ายกับไฟหน้าจะมีสีน้ำเงินนะฮะ โอเคครับสำหรับราคาก็ ประมาณนี้นะฮะ มาสุดท้ายก็จะเป็นไฟหน้ากับ ไฟท้ายนะฮะ ให้ดูความต่างนะ ก็ไฟท้ายนะฮะ ไม่ต่างกันมากเลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับรถ Famous คันนี้ก็ ผมขอจบไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับ